สวัสดีครับ Hello.
อะไรยัง พร้อมไหมคะ อ่ะพี่เจคะเปิดตัวพรีเซนเตอร์คนใหม่ของ Brother
ก็ครับผมวันนี้ได้มาร่วมงานนะฮะเป็นการเปิดตัวพรีเซนเตอร์นะครับผมของเครื่องปริ้น Brother นะครับก็เป็นเครื่องปริ้นที่ผมรู้สึกว่ามันใหม่มากๆกับหลาย ๆ อย่างแม้ว่าจะเป็นตัวฟังก์ชันของเขาเองนะครับผมความเล็กกระทัดรัดที่ย่อส่วนมา แล้วก็เรื่องความปริ้นคมชัด no border ด้วยนะครับก็เป็นเครื่องปริ้นที่ผมรู้สึกว่ามันเป็น new innovation มาก ๆ แล้วก็รู้สึกว่าไม่อยากให้ทุกคนพลาดนะครับมันเหมือนแบบ gap generation ที่เริ่มจะเปลี่ยนแปลงจากเครื่องปริ้นเดิมๆกลายเป็นเครื่องปริ้นแบบใหม่ที่มันเป็นของแต่งบ้านได้ด้วย ก็ลองไปดูกันนะครับ Brother
มันตอบโจทย์เรายังไงบ้างคะ
โอ้ยหลายอย่างฮะคือแบบพอเราทำอ่ะเราเป็นทำร้านอาหารด้วยเนาะเรามีทำ fine dine หนึ่งคือเราต้องมีการปริ้นรูปเมนูรูปแรกที่เราถ่ายมาเนี่ยเพื่อให้ทีมงานทุกคนรู้ว่าเราจะเสิร์ฟแบบนี้นะ สีมันต้องไม่เพี้ยนนะ ซึ่งอันเนี้ยเราใช้อยู่แล้ว อย่างที่สองคือพอโตขึ้นมันมีเรื่องงานเกี่ยวกับเอกสารค่อนข้างเยอะ เราก็เป็นคนที่ต้องปริ้นค่อนข้างเยอะ แต่บางทีก็ไม่ได้อยู่บ้าน เราก็สามารถปริ้นจากที่ไหนก็ได้
นะคะ
นะฮะผมคือมันสะดวกมากคือมันตอบโจทย์แบบคนรุ่นใหม่สำหรับเราอ่ะอ่ะและอย่างอย่างที่สามคือพออย่างที่บอกเล็กกระทัดรัดและสวย ใครที่อยู่ห้องคอนโดอย่างเงี้ยมันแบบมันวางแล้วมันไม่กระเดอะกระดาษเหมือนแบบอยู่ออฟฟิศอย่างเงี้ยครับผมก็คือรวมทุกอย่างสำหรับคน gen นี้เลย
เห็นว่ามาในงานวันนี้แล้วก็จะได้แบบส่วนลดพิเศษพิเศษยังไงบ้างคะ
ใช่คือถ้าบอกว่าคือถ้าใครซื้อตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบ กันยายนนะครับผมก็จะได้ประกันยืดยาวเป็น สาม ปีเลย ซึ่งประกัน สาม ปียาวมากนะ ผมว่าไม่มีแบรนด์อื่นกล้าทำ
ค่ะ ถึง Brother นิดนึง
ก็ฝากผมกับ Brother ไว้ด้วยนะครับ ผมก็นี่เรามี ที วี ซี ออกมาเรียบร้อยแล้ว ก็ดึง ดี เอ็น เอ ที่เราตรงกันออกมาทำนะครับ แล้วก็อย่างที่ผมบอกไปว่า Brother นะครับเป็นเครื่องปริ้นที่อ่ะแน่นอนเรื่องคุณภาพดีอยู่แล้ว แล้วยิ่งมานี้ด้วยที่มันเหมือนเป็นแบบ เป็น next step ของเขาแล้วที่เป็น major change เลยจริงๆ ก็อย่าอย่าพลาดนะครับวันนี้สามสิบเอ็ดเอ้ยวันนี้ถึง สามสิบ กันยายนครับซื้อ แต่เหมือนว่า เที่ยวเล่นมันนานเที่ยวไปหน่อยประมาณแบบสิบยี่สิบรอบอะแล้วเราก็เริ่มรู้สึกปวดๆนิดนึง แต่ว่าก็ยังไม่มาก เราก็ไปทำอาหารให้เพื่อนกินคือเราไปกรุ๊ปใหญ่อะเป็น สิบสี่ คน เออมันก็ยังใช้งานได้ปกติ วันกลับก็คือยกกระเป๋าอะไรหนักๆไป แต่พอไปถึงสนามบินผมรู้สึกว่ามันแบบ มันเริ่มพลิกอย่างนี้ไม่ได้ละมันมันเริ่มได้แค่นี้ละคนปกติแล้วเหมือนเชียร์ลีดเดอร์อะไรอย่างเงี้ยอันนี้ข้างนี้ทำไม่ได้
อ่ะ
ก็เริ่มรู้สึกว่ามันไม่ปกติ เพราะผมเคยกระดูกแตกไปรอบหนึ่ง
อ่ะ
กลับมาก็เลยลองไปเอ็กซเรย์ดูเขาก็กระดูกปกติฮะไม่แตก แต่หมอสันนิษฐานว่าเออเอ็นน่าจะอักเสบเอ็นอาจจะฉีกหรือเปล่า ซึ่งเราก็ต้อง make sure ก่อน ก็เลยไป เอ็ม อาร์ ไอ หมอเขาก็เอ้ย ตอนแรกยังไม่ เอ็ม อาร์ ไอ ตอนแรกเขารอดูอาการก่อนประมาณสักห้าวัน ปึ๊บมันดูไม่ดีขึ้นงั้นส่ง เอ็ม อาร์ ไอ เลย แล้วก็ไปฟังผล เอ็ม อาร์ ไอ มาเมื่อวานตอนเช้า นะฮะ คือเรารอจบคอนเสิร์ตก่อนเราค่อยไปฟัง เพราะว่าเดี๋ยวหน่อย
อ่ะ
ก็ได้ผลสรุปว่าเดี๋ยววันอาทิตย์ไปผ่าล่ะ ครับผม แล้วก็ใส่เฝือกต่อ
ก็คือ
เอ็นฉีกฮะฉีกจริงๆ
ฉีก
ใช่ครับ
ฉีกเลย
ฉีกฮะฉีกเยอะอยู่
แล้วตอนนี้ตอนนี้ ต้องแบบ
อันนี้อันนี้คือเราไม่ได้พันแล้วก็ใส่อย่างนี้อย่างเดียวนะ มันเป็นเฝือกอ่อนนะ คือถ้าเห็นมันก็จะมีตัวเฝือกที่มันดามไว้ คือเขาต้องดามถึงข้างบน เพราะว่าป้องกันการที่มือเราขยับแบบนี้
แต่ถึงอย่างนั้นเราก็ยังไปขึ้นเวทีคอนเสิร์ตเพื่อน
หนึ่งคือเราบอก เรารับปากไว้แล้วด้วย แล้วก็ตั้งแต่เราเห็น พี พีซ้อมคือ พี พีก็ซัดแบบเกินร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะฉะนั้น เราจะไม่ร้อยมันไม่ได้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นเราก็ต้องหนึ่งคือ
อ่ะ
responsibility ของเราเรารับแล้วยังไงเราต้องเต็มที่สองก็คือเขาเต็มที่กันมาสุดๆแล้วอ่ะเราก็ต้องใส่เต็มแล้วเดี๋ยว ไปให้สุดอยู่ที่ผ่านี่
นี่ สองวันเต็มๆที่ต้องคือเราก็โชว์จัดเต็มคือเหมือนมีหลายคนบอกว่าเต้นเกินเพื่อน
ไม่เกินหรอกเฮ้ยอันนี้ถ้าพูดถึงคอนเสิร์ตต้องอย่างแรกขอขอบคุณน้องพีพีแล้วก็ขอขอบคุณพี่เบลสุพลนะครับผมพี่พีกริดเอนเตอร์เทนเมนต์ด้วยที่ ให้เกียรติ Nine by Nine นะเชิญมาแล้วก็ได้ทำให้ Nine by Nine กลับมารวมตัวกันกลับมา on stage ด้วยกันอีกครั้งเก้า
ค่ะ
มีนาพอดีด้วยครบรอบ หก ปี
ใช่
ที่ยุบไปแล้วด้วยอย่างเงี้ยครับก็รู้สึกดีใจดีใจ
หลายคน หลายคนดีใจมากๆกับ เป็นวันครบรอบด้วยแล้วก็นายไปไดได้มาอยู่บนอิมแพคด้วยกัน
ได้อยู่กับพีพีด้วยต้องพูดอย่างนี้แล้วกันเออคือแบบมันก็ก็เป็นความรู้สึกที่เหมือนความรู้สึกเดิมๆก็กลับมาเหมือนกันนะครับผม
พีพีกล่องเก่ง
อะไรนะฮะ
พีพีเขาไปกล่อง เก้าคนไม่ใช่เรื่องง่าย
เอาจริงถ้าไม่ใช่พีพีผมอาจจะไม่ไปด้วยนะ คือแบบมันมันก็มีแบบอุ้ยอย่าโทษค่ะ ตอนนั้นก็พี่เบลเขาก็โทรมาไงแล้วคือเราก็แบบ เราอยู่แต่ในครัวแล้วอะเราก็ไม่รู้ว่าเรายังแบบกระดูกกระเดี่ยวเรายังแบบขยับได้อยู่หรือเปล่าอย่างเงี้ยฮะแต่แบบพอเราเห็นความตั้งใจของเขาว่าเออพีพีเขาแบบอยากให้ Nine by Nine มาจริงๆประจวบเหมาะกับการที่มันมีความบังเอิญในวันที่เก้ามีนาด้วย แล้วก็ Nine by Nine เราก็ไม่ได้รวมกันมานานแล้วด้วยก็เลยรู้สึกว่าเออ why not ก็เลยได้กลับมารวมกันครับ
มัน fulfill หรอ
fulfill นะผมว่ามันแบบ มันหนึ่งคือความรู้สึกเดิมๆเนาะที่กลับมาการที่อยู่กับเพื่อน feeling กันตอนซ้อมตอนเถียงกันอะไรอย่างเงี้ยฮะมันมันก็กลับมาหมดเลยเราได้เจอกันในวันที่แบบแต่ละคนแยกย้ายกันไปเติบโตในหนทางของตัวเองเงี้ยฮะแล้ววันหนึ่งพอมันมาเจอกันมันแบบเหมือนเพื่อนที่ไม่ได้เจอกัน ห้าหก ปีแล้วมา catch up กันอ่ะมันก็จะมีมุมมองหลายๆอย่างที่แบบ เออพวกมึงโตกันแล้วอะอะไรอย่างเงี้ยอืม
แต่มันก็เป็นข้อพิสูจน์ได้อย่างหนึ่งว่าพวกเรายังกันอยู่กันดีกันอยู่
ก็ อดีตก็เคยแรงอยู่ตอนนี้ก็ยังใช้ได้อยู่
ยังใช้ได้อยู่
<laughs> ยังใช้ได้อยู่
มาอัปเดตหน่อยเพราะว่าเราหายหน้าจากหายหน้าจากวงการหน้าสื่อไปเลย ไปทำอะไรมาบ้าง
ไม่ทำอะไรเลยนอนไปเรื่อยๆหยอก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 ก็ทำหลายอย่างอะคือที่จริงผมอะยังยังยังทำเอ่อยังทำการแสดงอยู่แหละแต่แค่แบบ คนอาจจะไม่ได้เห็นเยอะเพราะว่าเราไม่ได้รับเยอะด้วยอะไรแบบเนี้ยครับผมแล้วก็หลายๆคนอาจจะเข้าใจว่าผมไม่รับงานในวงการบันเทิงแล้วไม่จริงนะผมขอยืนยันตรงนี้ว่าผมยังรับอยู่นะทั้งงานการแสดงทั้งวงการบันเทิงแต่แบบก็เข้าใจแหละว่าภาพที่มันออกมาส่วนใหญ่ก็จะเห็นเป็นร้านการทำอาหารมากกว่าคือก็ก็เป็นหนึ่งสิ่งที่เรารักอินแล้วก็แบบมันเหมือนเป็นอีกหนึ่งแบบไม่ใช่ side job แต่เป็น main job เลยเหมือนกันก็ แอบฝากของเลยแล้วก็แอบฝากงานเลยแล้วกันเราก็มีทะเลใจนะฮะอยู่ทองหล่อสิบสามคง แล้วพอเราเจอสิ่งที่ชอบอ่ะการที่เราได้อยู่กับมันเรื่อยๆมันมัน happy ดีครับผมแล้วถ้าทำสิ่งที่ชอบแล้วได้เงินด้วยมันจะ happy มากกว่าอย่างเช่นกินเหล้า
อ่ะ
หยอก
แสดงว่าเราเราเรามี passion กับสิ่งนี้มากๆ
ครับ โอ๊ยเจ็บ
คือแบบตอนเหมือนคือเหมือนตอนเนี้ยคือพอเราไปเหมือนจะเบนสายไปทำอาหารแล้วหลายคนก็กลัวกลัวว่าเราจะหันหน้าเข้าครัวเลย
ก็หันหน้าเข้าครัวอยู่นะจริงๆหันหน้าเข้าครัวอยู่แต่ว่า คือผมรู้สึกว่าการที่เราหันหน้าเข้าครัวมันไม่ได้จำเป็นว่าต้องหันหลังให้การแสดงอ่ะเออเพราะว่าสาธุสองถ่ายเสร็จแล้วค่ะ
อ่า
<laughs> ถ่ายเสร็จแล้วค่ะ
ถ่ายเสร็จแล้วอัปเดตกันหน่อยว่าสามสองมันจะมีความแบบเข้มข้นขึ้นยังไงบ้าง
ผมเซ็น เอ็น ดี เอ ไว้อะแต่ผมจะพูดเท่าที่เขาฟ้องผมไม่ได้แล้วกันเนาะ
อ่า
ส่วนตัวผมผมอ่านบทแล้วผมผมว่ามันเข้มข้นขึ้น ผมน่าพูดได้แค่นี้แหละ เป็นอันนี้มันเป็นมุม personal ของตัวเองคือผมชอบ
อ่า
ชอบแบบคือผมรู้สึกว่ามันเข้มข้นกว่าซีซั่นหนึ่งแล้วก็คิดว่าน่าจะมีหลายประเด็นที่แบบเออคนน่าจะชอบกันน่าจะพูดได้แค่นี้
อ่าแสดงว่ามันมี detail อยู่ที่
เอ๊ะเอ๊ะมีครับมีมีคือ อันนี้พูดถึงหนังปกติเนาะการมีซีซั่นสองแน่นอนว่ามันต้องเข้มข้นกว่าเดิมอยู่แล้วมันมีเรื่องอื่นที่จะมาเล่าอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
จะได้ดูกันเมื่อไหร่
ยังไม่รู้เหมือนกันครับผมก็อยากรู้เหมือนกันครับผมอันนี้ต้องบอกทาง Netflix ว่าเมื่อไหร่
ไปปีนี้ไหมหรือว่า ยังไง
เขาเหมือนเขาประกาศไปแล้วว่าปีนี้ใช่ไหมใช่ไหม
ใช่ line up บอก
เขาประกาศไปแล้วปะ
ยังไม่ชัวร์
เขาพูดแล้วเนาะ
คิด
พี่โอเขาเขาบอกยังอ่ะว่าเขา on ปีนี้ Netflix อ่ะบอกแล้วเขาบอกเขาบอกแล้วเนาะ โอเค on ปีนี้ฮะปีนี้
ปีนี้ได้ดูแน่ๆ
อ๋อใช่เพราะว่าเขามีงานแถลง line up ไปแล้วไง
ใช่
ซึ่งสาธุอยู่ในปีนี้ครับ
อ่านอกจากสารลารับงานอื่นไหม
ยังไม่มีอะไรเลยครับติดต่อได้นะครับช่วงนี้ว่างมากแล้วก็อยากทำการแสดงมากนะครับ
ว่างมาก แล้วเราผ่านเราต้องใช้เวลาพักฟื้น
ก็เอ่อ ผ่าเสร็จปุ๊บก็น่าจะต้องใส่เฝือกอ่อนต่อเพื่อให้มันสมานดีประมาณ หกถึงแปด อาทิตย์ แล้วก็กายภาพต่ออีกประมาณเดือนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับ
หลังจากนั้นรับงานได้เต็มที่
ครับที่จริงเรารับก่อนได้นะเพราะ pre-production มันมันมือข้างเดียวมันก็ทำงานได้
อ่าอีเวนต์ยังรับได้อยู่
ฮะ อีเวนต์รับได้เอารับได้
ยังรับได้
แบบในไปในมารวมตัวกันเนี้ยเราจะมีแบบทำเพลงออกมาเพื่อแบบว่าเป็นการแบบว่าการ comeback reunion อะไรให้แฟนๆไหม
งั้นเดี๋ยวต้องโทรหาพี่เบลสุพลก่อนว่ารับทำไหม
ทำให้ อารมณ์รอบนี้จะยากกว่า
ผมว่าก็ถามว่ารวม เก้าคนมาทำเพลงใหม่ด้วยกันเหรอ ผมว่าก็ <laughs> มันก็หลายๆองค์ประกอบรวมกันนะเนาะ ก็เอ่อไม่รู้แต่ว่าถ้ากินข้าวด้วยกันเนี่ยกำลังนัดกันอยู่ฮะอยากนัดเพื่อนๆมาทำอาหารให้กินแต่ว่า อาจจะทุลักทุเลนิดนึงเขามีมือเดียว
อ่า แต่มันการการงานจะไม่ลำบาก
นัดกันลำบากไหม
ใช่
ก็ ก็คิวซ้อมเพิ่งคบกันเมื่อไม่รู้วันไหนเลยอ่ะก็นัดกันลำบากคือเขาพอแต่ละคนเรามีมีงานในสายทางของตัวเองเนาะการที่จะ match คิวคิวหนึ่งเนี่ยและเก้าคนมันก็ มันก็เป็นเรื่องที่ยากเหมือนกันครับ
เราจองคิวล่วงหน้า
ใช่ต้องรอคิวล่วงหน้ากันสักสองสามเดือนอย่างเงี้ยถึงจะได้
มีโอกาสจะได้เห็นรวมตัวกันอีกครั้ง
เห็นกินข้าวด้วยกันเห็นแต่เห็นทำเพลงด้วยกันอันนี้ไม่รับประกัน
แต่ได้เห็นรวมตัวกันแน่ๆใน
ครับ
อีกประมาณสองสามปีข้างหน้า
อุ้ยแล้วงั้นผมปักวันแล้วให้ทุกคนล็อกคิวตามผมเลยนะเออพวกมึงฟังนะกูล็อกคิวแล้วนะ
อ่า
เออ
โอเค ขอบคุณค่ะเจมส์ขอบคุณนะคะ ค่ะ ไปมือเดียวก็ได้ไหว้มือเดียวก็ได้
เดี๋ยวมันไม่สุภาพ